นี่ก็คือวิวแม่น้ำไนล์นะคะทุกคน สวยมากทุกคนเดี๋ยวขอซูมให้ดูแบบชัดๆ ดูสิ ว้าว ที่นี่เป็นทะเลทรายนะคะ เขาก็ต้องป้องกันพวกคนที่อาจจะมา
อัง
อัง ตุด อามุน
Good morning วันนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
เราอยู่ที่อัสวอนนะครับนะวันนี้วันที่ 4 แล้ว อันนี้ก็อยู่ที่ตรงหน้าล็อบบี้โรงแรมโมเวนสวยมากสวยกว่าที่คิดนะครับ ออกมาก็ว้าวเลย
เป็นวิวของแม่น้ำอะไรคะ
แม่น้ำไนล์ครับแม่น้ำนี้ยาว่มากนะ
ใช
5,900 ป่ะ
5,000 กว่ากิโลเมตรใช่แล้วเดี๋ยววันนี้เราไปไหนกันคะ
5,000 กว่าเมตรอะ 5,000 กว่าเมตร
อาบูซิมเบล
ชื่อยากๆนิดนึงนะครับอาบูซิมเบล
อาบูซิมเบล
เดินทางไปก็ 3 ชั่วโมง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอาบูซิมเบลมันจะคุ้มค่ากับที่เราอดหลับอดนอนไปดูไหม
ข้างๆนี่มีอะไรคะ
ทะเลทรายซาฮารานี่เราเข้าเขตแล้วเดี๋ยวจะเป็นทะเลทรายยาวไป 300 โลเลย
แต่ว่ารัฐบาลอียิปต์เนี่ยเขากำลังจะ
ฝั่งนี้นะคะทางซ้ายจะเป็น Red Sea นั่นเอง
ในการที่อิสราเอล ยัง
ถึงอาบูซิมเบลแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทางทั้งหมด 3 ชั่วโมงนะคะทุกคนนี่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูว่าเป็นอย่างไรบ้าง ตอนนี้เดี๋ยวขอให้คุณสามีได้อธิบายนะคะว่าอาบูซิมเบลเนี่ยคืออะไรค่ะ
นั่นสิครับมันคืออะไรครับ
ถูกสร้างขึ้นตอนรามเสสที่ 2 ทำไมเขาถึงสร้างตรงนี้ที่มันไกลมาก 300 กิโลเมตรจากตัวเมืองอัสวาน ชาวบ้านหมู่บ้านนูเบียนด้วยนะคะ ซึ่งตอนนั้นเขามีการเหมือนแบบต่อสู้กันกับรามเสสที่ 2 รามเสสที่ 2 ชนะนะคะ ก็เลยแบบว่าสร้างขึ้นตรงนี้เพื่อที่จะให้เป็นสัญลักษณ์ว่าแบบเฮ้ยนี่คือที่ของฉันประมาณนี้ ตอนนี้เราร้อนมันอยู่ทะเลทรายซาฮาราเลยนะคะ
ซึ่งเราอยู่ที่ทะเลทรายซาฮารานั่นแหละ
ใช่คือระหว่างทางที่ขับมาบอกแล้วว่าทางขวาคือซาฮารา ทางซ้ายคือเรดซีนะทุกคน แล้วก็บริเวณด้านหลังนี่คืออะไรที่เราบอกเพื่อนๆที่ดู
อันนี้ก็คือเขื่อนนะครับเป็นหนึ่งเขื่อนใหญ่จำชื่อเขื่อนไม่ได้เขื่อนอะไรนะ
แต่ใหญ่แบบ 300 กิโลเมตรเลยคือความยาวคือแบบใหญ่มากๆค่ะทุกคนเดี๋ยวขอเดินก่อนนะคะ
ระวังลื่น ระวังลื่นระวังลื่น
เดี๋ยวลื่นนะคะ
วิหารอาบูซิมเบลเนี่ยจะอยู่ตรงนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวเราเดินไป
เป็นการย้ายวิหารมาจากข้างล่าง ปัจจุบันเนี้ยถ้าเกิดวิหารเนี่ยอยู่ข้างล่างเนี่ยก็คือจะจมน้ำนะ ตอนนี้เขาย้ายมาแล้วตั้งแต่ 1964 ใช้เวลาย้ายเนี่ย4 ปีถึง 1968 ประมาณ 50 ประเทศนะครับที่เข้าร่วมช่วยย้ายวิหารนี้ขึ้นมา เพราะว่ามันเป็นโบราณสถานที่บอกเลยว่าสำคัญที่สุดในอาบูซิมเบลนะเดี๋ยวไปดูกันข้างในนะครับ
โอ ถึงแล้วทุกคนนี่นะคะก็จะมีรูปปั้นของ 4 พระองค์นะคะ อยู่บริเวณนี้คือไม่แน่ใจว่ามีใครบ้างแต่ว่ามีรามเสสที่ 2 แน่ๆนะคะ สวยมากทุกคนเดี๋ยวขอซูมให้ดูแบบชัดๆ ดูสิ ว้าวที่รักหันมา
อามุนราก่อน
ห้องทำพิธีที่เขายกว่ารามเสสที่2เนี่ยเป็นหนึ่งในเทพนะคะ ก็จะมีอามูนราฮอเรตีรามเสสพัทธาค่ะ
เวลาแสงอาทิตย์ส่องเข้ามาเนี่ยจะส่องไปแค่3องค์ก็คืออามุนราฮอรตีรามเสสส่วนพระทาเนี่ยไม่ส่องเพราะว่าพระทาเนี่ยเป็นเทพแห่งความมืด
4 พระองค์ แปลกมากทุกคน นี่เดี๋ยวเราเข้ามาดูห้องที่บอกว่าใช้ทำพิธีกันนะคะ ที่เขายกให้ตัวของเขาเองเป็นหนึ่งในเทพเจ้าด้วยนะคะ เพราะว่าที่จริงแล้วเนี่ยองค์รามเสสจะไม่ใช่เทพเจ้านะคะ จะเป็นกษัตริย์นะที่แบบเก่งมากๆนะ เป็นกษัตริย์อีกองค์หนึ่งที่ได้รับการนับถือมากๆ
อันนี้นะครับก็มีนิทานเนาะเรื่องเขาเรียกว่าเทพมินนะครับก็คือว่ารามเสสที่2เนี่ยไปรบนะก็เลยฝากเมืองเอาไว้กับผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็มีผู้หญิงในเมืองประมาณ200คนเนาะแต่พอกลับมาเนี่ยผู้หญิงท้องหมดเลยนะครับซึ่งมันก็เป็นใครไปไม่ได้ก็น่าจะเจ้าคนนี้แหละเขาก็เลยลงโทษด้วยการตัดแขนตัดขาครับแต่ที่เขายังทรงตัวอยู่ได้เนี่ยเพราะว่าเขามีอวัยวะพิเศษที่ใหญ่มากทำให้มันเป็น balance เนาะสุดท้ายก็เลยเหมือนกับว่าฆ่าทิ้งแล้วก็ยกเป็นเทพไปเลย
มองความสวยงามของสถานที่
เดินกลับมาเดินกลับมา
ด้านหลังของเรานะคะก็คือวิหารเล็กอยู่ข้างๆกับวิหารเมื่อกี้นะคะ ก็จะเป็นวิหารของควีนที่คิงรัมเซสรักมากที่สุดนะด้านหน้าก็จะมีเทพเจ้ามีรูปปั้นรัมเซสมีรูปปั้นเทพเจ้าวัวนะคะ
รักมากที่สุด
ที่เกี่ยวกับพวกดนตรีหรืออะไรต่างๆนะทุกคนสามารถไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ใน ChatGPT หรือว่า Google นะคะ
หรือว่า Google
เดี๋ยวเราจะถ่ายวิวให้ดูนะคะว่าเป็นอย่างไรเนาะสวยเนาะเออเนาะอยู่ข้างกันเลยสวยมาก
ใช่สวยมาก ของจริงสวยกว่าในรูปอีกนะคะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ถึงที่พักแล้วนะครับโมเวนพิกซันเลนะครับก็ดีกว่าที่คิดนะ ตอนแรกเราคิดว่าห้องบนเรือจะเล็กมาก แต่ก็ไปมาใหญ่กว่าญี่ปุ่นอีกนะทำเป็นเล่นห้องแบบ
เออ นี่ให้ดูห้องน้ำก่อนนี่
เบเบ
ห้องน้ำก็มีอ่างนะ
มีการต้มน้ำนะครับ มาม่าเราจะได้มาถลุงในนี้ เพราะว่าเขาบอกว่าบนเรือเนี่ยมีแต่อาหารแขกเยอะมากๆที่อาจจะมีปัญหานิดนึงกับการกินอาหารต่างชาตินะครับ
มาม่าต้องเข้าแล้วนะ
มาม่าต้องเข้าครับ
สปอนเซอร์นี่คือห้องโอเคมากใหญ่นะ แบบมีที่กระเป๋าอะไรเงี้ย คือโอเคเลยเนาะที่รัก พรุ่งนี้เรือออกกี่โมงคะเมื่อกี้เขาบอก
พรุ่งนี้เรือออกตี 4ครับก็อาบูซัมบี
ใช่ค่ะ อาบูซิมเบล
Temple นะครับไปมาถึงปุ๊บกลับมาทิ้งเลยนะฮะลืมหมดแล้ว
ไปกินข้าวกัน
เนาะไป
นี่เราอยู่ในเรือแล้วนะคะทานอาหารเย็น
ซีบาร์
อันนี้เป็น full board เลยเช้ากลางวันเย็นบนเรือนะคะ
ครับ
บรรยากาศดีมาก เราก็มีนะคะ เครื่องเคียงต่างๆ
น้ำจิ้มไก่แม่ประนอม
Duck confit อีกอะ
ตอนที่จะวางไว้ตรงนี้ตลอดเลย
ป่าจะกินเป็ดใช่ไหม duck confit
ปลากินเป็ด
sea bass
ปลาเอาเป็ดปลาเอาเป็ด
นี่บรรยากาศดีมากทุกคน
โอเคเอา duck Daddy แด Daddy แด Daddy แด
ปรากฏไม่ได้
เออได้
ได้หนูไปลองดิ
ได้ยังทำได้เว้ย
ไม่เอาเรื่องอ่ะ
เฮ้ยมัน balance ยังไง
อาหารอร่อยไหมคะเมื่อกี้
ให้แจกเลย
อาหารดีมากเลยแล้วก็ตอนนี้เรามาถึงบาร์แล้วนะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม
ของเอง
13 นาทีที่นี่
สวยบาร์ดูดี
นี่
แล้วก็เดี๋ยวให้ดูแผนผังเรือนะคะ อันนี้มีแค่60ห้องนะทุกคน ไม่ได้มีเยอะ
เนี่ยมานั่งเล่นได้
ผิดกับโมเวนปิกเมื่อคืนเลย
สวัสดีค่ะ Habibi Good Morning นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนเรือนะทุกคน 7 โมงเช้าแล้วนะคะ อาหารวันนี้เราฟินมากเพราะว่าเรามีข้าวต้มกุยนะคะ เดี๋ยวถ่ายเชฟนะคะ เรามีเชฟคนไทยนะคะ บินมาเลยนะคะทุกคนนี่
บินมาเพื่อทำ
บินมาเพื่อทำให้เลย
ใช่ คือแบบทั้งปลาสลิดนะคะ ทั้งไข่เค็ม ผักดองทุกอย่างคือแบบฟินมากทุกคนเราแต่งชุดเป็นธีม Family ครบเลย 6 คนค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมาถึงเมืองคอมออมโบแล้วซึ่งเป็นเมืองเล็กๆนะคะ ความสูงแค่ประมาณตึก 1-2 ชั้นเนาะอยู่ระหว่างอัสวานกับเอดฟูนั่นเองซึ่งเอดฟูเราจะเดินทางไปตอนบ่ายนะคะ ซึ่งด้านหลังของอ๋อมนี้นะคะ คือวิหารคอมออมโบนะคะ ทุกคนวิหารนี้เนี่ยจะไม่เหมือนวิหารที่อื่น เพราะว่ามี 2 วิหารอยู่ในที่เดียวค่ะ คือบริเวณนี้นะคะ คือวิหารของเทพโซแบกนะคะ ก็คือเป็นจระเข้นั่นเอง เพราะอะไรถึงเชื่อว่าเป็นจระเข้เพราะว่าคนที่นี่เขาอยู่ติดกับแม่น้ำไนล์เขากลัวจระเข้ว่าจะมากินคนทำร้ายเด็ก เขาก็เลยตั้งให้จระเข้เนี่ยเป็นเทพเจ้านั่นเองนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะ จะเป็นวิหารของเทพฮอรัสนะคะ ก็คือเทพเจ้าของเหยี่ยวนะคะ เอ๊ะแล้วทำไมวิหารเนี่ยมันไม่ค่อยสมบูรณ์เหมือนวิหารอื่นเลยทางด้านหลังเหมือนมีการปรักหักพังค่อนข้างเยอะ เนื่องจากว่าวิหารเนี่ยเป็นวิหารที่เก่าแก่นะคะ แล้วก็มูฮัมหมัดอาลีมอสที่เราไปที่ไคโรที่เป็นกษัตริย์เนี่ยเขามามีการทำลายที่นี่ด้วยเนื่องจากว่าที่เนี่ยด้วยความที่น้ำตาลเยอะเขาก็เลยอยากเปิดโรงงานน้ำตาลที่นี่ก็เลยเอาเสาอะไรเงี้ยไปทุกคน อย่างบริเวณกำแพงจะเห็นได้ชัดเลยว่าเขาจะมีรูนะคะ เพื่อที่เขาจะเอาไม้มาขึงไว้เพราะว่านี้มันเป็น 2,000 กว่าปีแล้วเนาะเขาก็จะเอาไม้มาขึงเพื่อที่ให้ทำแบบว่าคงสภาพให้มันไม่ถล่ม
นี่ไม้อยู่นี่ไม้อยู่
ให้ได้มากที่สุดนี่แบบนี้ ชุดวันนี้นะคะที่เราแต่งตัวกันนะคะ ก็จะเป็นชุดชาวท้องถิ่นนะคะ ของคนอียิปต์เนาะที่รักไปดูด้านในกันค่ะทุกคน
ใช่ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในทางใต้ของทางอียิปต์นะครับแต่ว่าที่นี่จะแปลกนิดนึงอย่างปกติที่อื่นเนี่ยเราก็จะคิดว่าทางใต้จะต้องต่ำกว่าแล้วก็จะร้อนกว่าใช่ไหมแต่ว่าที่นี่ครับทางใต้เนี่ยมีความสูงมากกว่าที่ภาคเหนือที่เราไปอยู่เมื่อกี้ก็คือไคโรนั่นเองดังนั้นเนี่ยอากาศก็จะมีความเย็นขึ้นนิดนึงแล้วก็เมื่อวานได้ฟังไกด์ก็จะรู้สึกว่าจะสูงประมาณไคโรทาวเวอร์
ทุกคนนะคะ แล้วก็นี่ทางเข้าเดี๋ยวจะชี้ให้ดู มันจะดังหลงเหลือเดี๋ยวจะซูมให้ดูตรงเนี้ยเป็นสี
อ่ะเดี๋ยวเข้าไปข้างในกันครับ
เห็นปะ มีสีนะ ซึ่งสีอันเนี้ยคือแบบ 2,000 กว่าปีแล้วค่ะทุกคน
Second day, third day, fourth day, and like that.
ค่ะเขาบอกว่าแต่ก่อนเนี่ยอียิปต์มีแค่ 360 วัน คือเดือนนึงจะมีแค่ 30 วันเท่านั้น แล้วก็จะมีแค่ 3 ฤดูไม่ได้เหมือนฤดูที่บ้านเราเป็นพวกฤดูเก็บเกี่ยวอะไรพวกนี้มากกว่า มันจะไม่ใช่แบบร้อนหนาวแล้วก็จะเป็นตัวเลข ทุกคนนี่ให้ดูบริเวณองค์นี้นะคะ คือเทพเจ้า สีเขาจะเป็นสีฟ้า การแยกสีนะ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นคนทั่วไปอย่างอันนี้นะคะ สีก็จะเป็นสีออกน้ำตาลแดงๆ อาจจะไม่ค่อยเห็นแล้วคือสีมันค่อนข้างจาง นี่เขาก็จะเป็นแยกเลยว่าคนไหนคือคนทั่วไป คนไหนคือเทพเจ้า เดี๋ยวซูมให้ดูเลยทุกคนนี่
ใหญ่มากยาวมากอะยาวไม่ต่ำกว่า5 เมตรอะหนักเป็นตันอะอย่างนี้ใครจะกล้าลงไปว่ายน้ำอะแม่น้ำไนล์เขาไอ้เข้แดกหมด
ตอนนี้เราก็กลับมาที่เรือเรียบร้อยแล้วนะครับก็มานั่งบาร์กันเพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้เวลาอีก3ชั่วโมงแล้วก็กินข้าวตอนเที่ยงเนาะแล้วก็ตอนบ่ายโมงเราจะไปอีกที่หนึ่ง
นี่ก็คือวิวแม่น้ำไนล์นะคะทุกค
แดดมันจ้า
น สวยมาก เมื่อกี้ไปนอนมานะคะ ทุกคนรู้สึกดีมากๆ เพราะว่าเขาก็จะพาไปเที่ยวแต่ละจุดใช่ไหมแล้วก็จะมีตอนที่กลับขึ้นมาเพื่อที่แบบเรือก็จะล่องต่อ นี่เดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ นี่ทุกคนพาไปดูอาหารเที่ยงหน่อยค่ะเพราะของเราเป็น full board เนาะ
มีพวกสลัดนะครับของดองชีส
ไก่ ปลา
ปลา ผักผัดผงกะหรี่อะ
ขนมต่างๆค่ะ อันนี้มาถึงแล้วนะคะเอ็ดฟูค่ะ มาถึงที่เอ็ดฟูแล้วนะคะ ก็คือล่องเรือมาประมาณ 3 ชั่วโมง ถ้านั่งรถที่จริง 1 ชั่วโมงครึ่งก็มาถึงนะคะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ
ดีกว่าไคโร
บัสของเรานะคะ 6 คนค่ะ
นะ VIP ฮะ
ว้าวไปกันค่ะ
6 คนครับ
ถึงแล้วนะคะ วิหารเอ็ดฟูนะคะ เดี๋ยวเล่าให้คร่าวๆ คือเป็นวิหารของเทพเจ้าฮอรัสนะคะ ซึ่งด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวเหยี่ยวนะคะ เขาบอกว่าเทพเจ้าองค์นี้นะคะ มีความฉลาดและก็รอบรู้มากๆนะคะ
อืม
แล้วก็เป็น god ด้วยเนาะ คือสร้างตอนไหนไม่สามารถรู้ได้ แต่เดาว่าตั้งแต่ประมาณ 2,300 ปีมาแล้ว ซึ่งเขามาค้นพบจริงๆเนี่ยคือตอนคริสตศักราช 1860 นะคะคนเดี๋ยวจะพาไปดูความอลังการของที่นี่กัน
อืม
เดี๋ยว insert ให้ทุกคนดูนะคะ
เขาอธิบายก็คือ King ปโตเรมีนะครับซึ่งเป็นพ่อของพระนางเจ้าคลีโอพัตรานะฮะแล้วก็ฮอรัสเนี่ยก็คือหมายความว่าทางกรีกเนี่ยหลังจากที่ได้มายึดอียิปต์เนี่ยก็ต้องการจะยกตัวเองเนี่ยเปรียบเสมือนเทพเพื่อให้ได้รับการยอมรับเนี่ยจากคนอียิปต์มีภาพในลักษณะของว่าการสู้เนี่ยก็คือสู้กับศัตรูของพวกอียิปต์ก็คือพวกกรีกนะฮะแล้วก็ได้รับฮอรัสเนี่ยให้พรก็คือเป็นลักษณะของการสร้างเพื่อเป็นรูปเหมือนเพื่อที่จะแปลงสภาพของความเชื่อของคนอียิปต์ว่ากรีกเองเนี่ยก็มีส่วนในการเป็นเทพเหมือนกันและแม้กระทั่งปราสาทที่สร้างในลักษณะนี้ก็คือ king เนี่ยได้เกิดที่นี่ก็คือ king ของกรีกก็อ้างว่าตัวเองเกิดที่นี่เหมือนกันนะฮะก็เหมือนก็เป็นลูกในของ god นะครับของคนอียิปต์ที่ให้รับการนับถือเดี๋ยวเข้าไปดูข้างในครับ
เข้ามาด้านในแล้วนะคะ ตอนนี้คืออยู่ในห้องสารภาพบาป อยากสารภาพเลยไหมคะ มีบาปอะไรที่ทำไว้ไหมคะอ้าว
ไม่มีมีแต่บุญ
<laughs> คนที่ถือเรืออยู่นะคะ
ทำไมอ่ะ
เขาบอกว่ามี 31 คน 31 ยังไง
ก็คือเขาถามว่า
ใช่เห็นแต่ดูไม่ออก
คนแบกเรือมีทั้งหมดกี่คน ก็คือภาพซ้อนกัน1
ไง
2 3 4 5 มันมี6 คน
อ๋อ
เอาซ้อน
1 2 3
อ๋อซ้อนกันอยู่
4 5 6 ก็เท่ากับ
มันเห็นลายเส้น
6 คนก็คือพวก
30 รวมคนกลาง
นักบวชแล้วคนกลางก็คือเป็น
กลางเป็น 31
อ๋
ฟาโรห์
อ๋อ 30 บวก
อ
1
อันนี้คือห้องแรกนะคะของวิหารนี้เลย คนก็คือเป็นเทพเจ้าฮอรัสแล้วก็เป็นเรือที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าอันจริงอ่ะคืออยู่ที่ฝรั่งเศสแล้วนะทุกคนเพราะคนฝรั่งเศสเป็นคนขุดค้นพบที่นี่นะคะ แล้วหลาย ๆ อย่างก็คือถูกฝรั่งเศสขโมยไป ตอนนี้นะคะเรากำลังซื้อของอยู่นะคะ ก็จะมีเป็นเรือโจรสลัดแบบนี้นะคะ มาขายเราบนเรือนะคะปลามานะ เดี๋ยวรอดู นี่เอาไหมเอาไหม <laughs> อยู่ที่ลักซอร์แล้วนะคะ ลักซอร์เนี่ยเป็นหนึ่งในเมืองที่มีความสำคัญมากของประเทศอียิปต์นะคะ เพราะว่าเคยเป็นเมืองหลวงด้วยนะทุกคน วันนี้เราจะพามาเที่ยวนะคะ ที่แรกที่เรามาถึงนะคะ คือวิหารเมมนอนนั่นเองนี่ แต่ทำไมเหลือแค่นี้นะคะ เนื่องจากว่าเกิด earthquake นะคะ แล้วก็เกิดการพวกน้ำท่วมต่างๆทำให้วิหารเนี่ยเหลือแต่รูปปั้นที่อยู่ด้านหน้านะคะ2องค์นะคะ ก็คือรูปปั้นของกษัตริย์นะคะ ที่เป็นคนสร้างวิหารอันนี้นะคะ ก็คืออาเมนโมเสสที่3นะคะ ทุกคน 2,900 ปีนะคะ ถ้าเทียบกับคุณสามีและคุณแม่นะคะ และที่ต่อไปที่เราจะไปนะคะ คือหุบเขากษัตริย์เดี๋ยวขออธิบายให้ทุกคนฟังก่อน หุบเขากษัตริย์เนี่ยคือเป็นสถานที่ที่สำคัญมากๆ เพราะว่าเป็นสุสานที่ฝังราชวงศ์ New Kingdom นะคะ The New Kingdom ของอียิปต์ไว้เยอะมากๆนะคะ ค้นพบถึง 62 หลุมนะคะ มีถึง 120 ห้องคือห้องเล็กๆซับซ้อนเยอะมาก ซึ่งทำไมเขาถึงต้องสร้างไว้ที่นี่เนื่องจากว่าที่นี่เป็นทะเลทรายนะคะ เขาก็ต้องป้องกันผู้คนที่อาจจะมาทำลายหรือขโมยของต่างๆนะทำให้ที่หุบเขากษัตริย์นี้นะคะ มีความสมบูรณ์มากจริงๆ และองค์ที่สมบูรณ์มากๆ และมีชื่อเสียงนะคะ คือตุตันคามุนนะ ต้องบอกกันว่าตุตันคามุนเนี่ยเป็นกษัตริย์อาจจะไม่ได้ดีเด่น หรือว่ามีผลงานอะไรเยอะนะคะ แต่เหตุผลที่ดังเนื่องจากว่าของถึง 5,000 ถึง 6,000 ชิ้นนะคะ แล้วก็ตัวมัมมี่ของพระองค์ท่านสมบูรณ์มากที่สุดที่อยู่ที่หุบเขากษัตริย์เลย เพราะว่าเจอเป็นองค์สุดท้ายในประวัติศาสตร์ ถ้าถ่ายไม่ได้ทุกคนสามารถเปิดดูใน Google ได้นะคะ ทุกคนว่าเป็นอย่างไร แต่เดี๋ยวจะ insert ความสวยงามที่หุบเขากษัตริย์ให้ทุกคนดูค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่ามีหลุมเยอะมากๆนะคะ ถึง 62 หลุมเขาก็จะฝังอยู่ตามนี้เลย แล้วก็ticket ของเรานะคะ จะได้ทั้งหมด 3 หลุม ถ้าอยากได้หลุมอื่นเพิ่มนะคะ เช่นตูตันคามูนรามเสสที่ 1 รามเสสที่ 9 หรืออะไรเงี้ยก็ต้องซื้อเพิ่ม เราก็ซื้อเพิ่มแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้เข้าไปอันไหนบ้างนะคะ อันนี้คือทางเดินเข้าไปในข้างใต้ของแต่ละหลุม ทุกคนเห็นปะอ่ะที่นี่มีกี่ปีแล้วคะสรุป
ประมาณ 500 ปี ถ้าพูดถึง New Kingdom เนี่ย รายชื่อทั้งหมดเนี่ย เฉลี่ยแล้วประมาณเกือบ 40 แต่ใน 40 เนี่ย เป็นกษัตริย์เนี่ยประมาณ 30 กว่า ที่เหลืออาจจะเป็นพวกอมาตย์พวกขุนนางแม่ทัพใหญ่หรือมเหสีเพราะฉะนั้นเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยประมาณ 30 กว่ากษัตริย์
คือชื่อของคนที่อยู่ใน Valley of the King นะคะก็จะมีทั้ง
ใช่อันนี้ชื่อของคน ใช่ แต่ว่าบางคนไม่ใช่กษัตริย์บางคนไม่ใช่กษัตริย์เป็น
บางคนเป็น noble
nobleman เป็นคนที่มีชื่อเสียง
มีแม่ของรามเสสที่สอง
แม่ของรามเสส
นี่คือชื่อของแม่รามเสส
ตรงนี้ที่เป็นยุค New Kingdom เนี่ยตั้งแต่ 1,570 ปีก่อนคริสตกาล New Kingdom เนี่ยมีอายุแล้วเบ็ดเสร็จเฉลี่ยแล้วประมาณ 500 ปีนะจากตารางนี้แต่เก่าที่สุดคือ 3,500 ปีที่แล้ว
เมื่อกี้ฟังป่าก็อาจจะมีสับสนนิดนึงก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอเนี้ยมันเกิดมาเมื่อ 3,500 ปีที่แล้ว แต่ที่ป่าพูดเนี่ยหมายถึงว่า New Kingdom หลังจากที่เขาย้ายจากกลุ่มที่สร้างพีระมิดก็คือ Old Kingdom เนี่ยมาอยู่ที่เนี่ยใช้ระยะเวลาที่อาศัยอยู่ที่นี่ แล้วก็ฝังครองราชย์กษัตริย์อยู่ที่นี่ประมาณ 500 ปี ยุคของยุคที่เรียกว่า New Kingdom ครับ
ทุกคนคือกษัตริย์อะเขาจะสร้างศพของเขาเองตั้งแต่เขารู้ตัวว่าเขาได้เป็นกษัตริย์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ไหนที่สวรรคตเร็วเนี่ยก็อาจจะยังสร้างไม่เสร็จ แต่ถ้าสมมติอายุยืนนะเขาก็สร้างไปเรื่อยๆเนี่ยหลุมก็อาจจะมีความสมบูรณ์พระรามเสสที่ 4 นะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปดูกันเขาบอกว่าสมบูรณ์ที่สุดก็คืออายุยืนเนาะแล้วก็หลุมนี้นะคะจะมีข้างหน้าป้ายเขียนว่า KV2 KV2 คือค้นพบเป็นหลุมที่ 2 ของ Valley of the King แห่งนี้นะคะ ต่อมานะคะเราจะเข้าไปดูหลุมของ King รามาเสสที่ 3 คือพ่อของ King รามาเสสที่ 4 เมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าค้นพบเป็นหลุมที่เท่าไหร่นะคะ KV ที่เท่าไหร่ เข้ามาด้านในจะมีห้องแบบนี้นะคะ ฝั่งละ 4 ห้อง
แสดงว่ากษัตริย์ต้องชอบเครื่องดนตรีฮาร์ฟมาก ถึงได้สลักฮาร์ฟเอาไว้เป็นเครื่องพิณต้องชอบมากถึงสลักไว้ห้องที่สองด้านกว่า เป็นนักศิลปินนะชอบดนตรีนี่เครื่องดนตรีลูก ฮาร์ฟนี่เครื่องดนตรี
ซึ่งหลุมของรามเสสที่ 3 ที่เราอยู่ในตอนนี้นะคะ เขาจะมีทางแยกค่อนข้างเยอะมากๆเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูอาเอิญชี้ จะมีทางที่แบบเดินไปแล้วก็ทางลงไปที่หลุมนะคะ หลุมนี้จะยาวกว่ารามเสสที่ 4 นะ แต่ความสมบูรณ์หรืออะไรสีอะไรเงี้ยจะไม่ได้สมบูรณ์เท่านะคะ เพราะว่าหลุมของรามเสสที่ 4 จะสมบูรณ์มากที่สุดก็คือลงไปด้านล่างตรงนี้
ครับก็อันนี้เป็นหลุมศพของเซติที่1นะครับก็เป็นพ่อรามเสสที่2เนาะก็เป็นหลุมที่ลึกมากแล้วก็ค่าเข้าแพงที่สุดนะครับหลุมอื่นเข้าประมาณ200หลุมนี้เข้า 2,000 นะครับก็เขาบอกปิดไปนานมากตอนนี้ก็เปิดใหม่แล้วแล้วก็สีอะไรข้างในยังสมบูรณ์
KV ที่ 17 นะคะ เจอเป็นหลุมที่ 17 ของที่นี่ค่ะทุกคน ไป let's go
อัง
อัง ตุด อามุน
อังคามุน
ต้องอ่านด้วย
right?
เป็นลูกของเทพเจ้าลา
อ๋อป่าเขาพูดอย่างนี้
อามุน
เขาบอกต้องมี
อันนี้เราก็อยู่ที่ KV62 นะครับ ก็คือค้นเจอหลุมที่ 62 เป็นหลุมของตุตันคามุน ตุตันคามุนเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ดังอะไรเลยนะ แต่เป็นหลุมศพที่ค้นแล้วมันสมบูรณ์ที่สุด เจอหน้ากากทองคำ10 โลก็เลย
ที่อยู่ที่เจม
มัมมี่องค์เดียวที่มีหลุมศพอยู่ที่นี่นะครับ
อายุ
ก็เขาครองราชย์ตอน 8 ขวบ แล้วก็เสียตอน18 จริงๆ ท่านคนนี้เรียกว่าตุอันคามุน
แล้วสาเหตุรู้ไหมว่าทำไมท่านถึงเสีย
ยังเป็นปริศนาอยู่ก็เลยเป็นสิ่งที่ทำให้ดังเหมือนกันว่าไม่รู้ว่าอายุยังน้อยทำไมถึงเสียนะครับ อันคามุนแปลว่าลูกของพระอาทิตย์นะ
มันโดดเด่นยังไงในที่นี่
ก็โดดเด่นที่ว่ามันมีเสาโอเบลิกอันหนึ่งแล้วก็อีกอันหนึ่งอ่ะจริงๆมันอยู่ที่ปารีสตอนปารีสเราไม่ได้ถ่ายใช่ไหม
เราไม่ได้ถ่ายแต่เราไป
ก็จะมีอันนึงที่ปารีสนะครับแล้วก็จริงๆข้างหน้าเนี่ยก็คือรามเสสที่2แต่ว่ามีองค์ซ้ายสุด
หลายอิริยาบถ
ที่เป็นองค์ใหม่ renovate
ใหม่สุดเป็นองค์ที่เขามาทำ
เพิ่งทำ4 ปี
4 ปีเองนะเดี๋ยวไปดูข้างใน
ความแปลกของที่นี่นะคะ คือมีมัสยิดอยู่ข้างในวิหารด้วย
ก็จะเห็นว่าสถานที่แห่งนี้นะครับก็จะเต็มไปด้วยประวัติศาสตร์มากเลยแล้วก็ผ่านหลายมือมากทั้งคนธรรมดาทั้งชาวบ้านแล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีชาวคริสต์เนี่ยได้มาตอนพวกโรมนะก็บุกรุกมาแล้วก็เอาปูนปลาสเตอร์มาฉาบผนังไว้แล้วก็วาดรูปนะครับรูปนั้นก็จะเหมือนรูปอะไรนะ
Last Supper
Last Supper ก็คืออาหารมื้อสุดท้ายของพระเยซูแล้วก็พอเขากระเทาะออกมาก็เลยจะเห็นว่าไอ้พวกลวดลายอักขระยังสมบูรณ์อยู่
คนเยอะหน่อยนะคะ ทุกคนต้องขออภัย
เยอะมากแหละไม่หน่อย
บรรยากาศลักซอร์ตอนกลางคืนนะคะ เขาจะเปิดไฟถึง1 ทุ่มนะคะที่นี่ นี่ เดี๋ยวให้ดู นี่นะคะ ทุกคนคือเดี๋ยวอธิบายก่อนคือมันจะมีด้านในวิหารด้วยนะคะ ที่เขาเป็นที่กราบไหว้ที่ขอพรของกษัตริย์เนาะก็คืออยู่ด้านในนะคะ ไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนสามารถไป Google ได้เนื่องจากคนเยอะมากๆ แต่บริเวณที่นั่งอยู่นะคะ ก็จะเป็นเสาหินก่อนที่จะเข้าไปถึงวิหารของกษัตริย์เข้าเนาะคือจะบอกกันว่างงมากไหมว่าทำไมเสาหินนะถึงสร้างได้แบบพอดีเท่ากันเป๊ะนะคะ คือพี่ไกด์บอกว่าเขาค่อนข้างถมทรายขึ้นมาเป็นทีละ step แล้วทำทีละ step เท่ากันพอ step แรกเสร็จปุ๊บเขาก็ถมทรายเพิ่มเป็น step ที่ 2 แล้วก็ประกอบเพิ่มขึ้นมาจนถึงชั้นบนสุดแบบนี้นะคะว้าวเลิศมาก ถ้าใครมาอียิปต์นะคะ ก็จะต้องมาที่ลักซอร์นะ แล้ววันพรุ่งนี้เราจะไปคานัก Temple ที่ห่างกัน 2 กิโลจากนี่นะคะ คือใกล้ๆกันค่ะทุกคน เดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้แทนนะคะ บ๊ายบาย เช้านี้นะคะ ก่อนที่เราจะเดินทางไปเที่ยวที่วิหารคานักนะคะ
ไม่พอกินน่ะต้องเอามาเยอะกว่านี้
เราก็เอาอาหารนะคะมาให้น้องหมากับลูกๆก่อนนี่
หมดแล้ว
ทุกคนตอนนี้เรามาถึงคานัก Temple แล้วนะคะ ก็คือวิหารที่อยู่ติดกับลักซอร์ Temple ที่ไปเมื่อวาน แต่มันจะห่างกัน 2.7 กิโลเมตร โดยมีถนนที่เป็นสฟิงค์นะคะ สฟิงค์ก็จะเป็นหน้าแกะกับหน้าแพะ ซึ่งพี่ไกด์ก็บอกว่าเหตุผลที่เป็นหน้าแกะกับหน้าแพะเนี่ย เนื่องจากว่าคนอียิปต์เชื่อว่าแกะกับแพะเป็นสัญลักษณ์แห่ง wisdom ว่าเวลาอยู่ในทะเลทรายเนี่ย แล้วเวลาหาน้ำไม่เจอมนุษย์หาน้ำไม่เจอแต่สามารถเดินตามสัญชาตญาณของสัตว์ได้ เพื่อที่ไปเจอน้ำแล้วก็ให้เราปลอดภัยนั่นเอง แล้วก็เขาบอกว่าเป็นวิหารที่ใหญ่แล้วก็สวยที่สุดในอียิปต์เนื่องจากว่ามันไม่ได้มีแค่วิหารอย่างเดียว มันมีโรงเรียนนะคะ มันมีคอร์ทที่เป็นศาลด้วย แล้วก็ในตัวของวิหาร เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูinsert ข้างในว่าเป็นยังไงนะคะ ก็มาอธิบายคร่าวๆประมาณนี้ ตรงนี้จะเป็นจุดที่ famous ที่สุดไฮไลท์เนาะ
ไฮไลท์ไฮไลท์
คือจุดที่ 10 เพราะมันจะมีเสาประมาณ 130-140 ต้น
เขาบอกเป็นแรงบันดาลใจของหนังหลายๆอย่างที่แบบวิ่งหนีมัมมี่อะไรก็ตรงนี้
ทุกคนตอนนี้เข้ามาอยู่ด้านในของคานักแล้วนะคะ เดี๋ยวจะอธิบายให้ทุกคนดูถึงด้านหลังนี้ อันเนี้ยเรียกว่า pylon นะคะ ประตูนั่นเอง ซึ่งปกติเนี่ยเขาจะมีประตูปิดด้วยนะ แต่ว่าบางอันโดนขโมย แต่อันเนี้ยคือสร้างไม่เสร็จนะ ก็จะเป็นกษัตริย์ที่สร้างไว้นะคะ แล้วก็สร้างไม่เสร็จเพราะมีการต่อสู้เกิดสงครามขึ้นนะคะ ซึ่งปกติ pylon เนี่ยอย่างที่อธิบายไปเมื่อวานที่ลักซอว่ามันจะมีหินดินที่เขาค่อนข้างสร้างทีละชั้นทีละชั้นขึ้นมา เพราะฉะนั้นมันจะทำให้กำแพงหรือว่าเสาต่างๆเนี่ยมันมีขนาดเท่ากันนั่นเองนะคะ ก็คือค่อยๆถมแล้วก็ทำทีละชั้นนั่นเองนะเดี๋ยวจะพาดูอันนี้คือมันใหญ่มากมันเหมือนเมืองเมืองหนึ่งเลย บริเวณนี้จะมีทั้งหมด 10 คอลัมน์นะคะฝั่งละ 5 5 นะคะ แต่คอลัมน์ที่เด่นที่แจ้งไปก็คือ 134 คอลัมน์นะคะ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูด้านใน
อืม
ที่นี่ เป็นที่เชิญเทพนะครับเขาก็จะบูชาเทพกันตรงนี้แหละ
ซึ่งห้องนี้เป็นห้องสีแดงนะคะ ทุกคนนี่จะเป็นห้องของกษัตริย์เท่านั้นนะแล้วก็
เหมาะกับยาดมสีแดงตราท่านเจ้าคุณนะครับ ใช้ดมใช้ทาในหลอดเดียวกัน
นี่
นี่ อันนี้คือเป็นพวกบริเวณที่กษัตริย์เนี่ยมากราบไหว้อย่างที่น้องวินบอกนะคะ แต่อันนี้จะเป็นหินอลาบาสเตอร์ที่เป็นหินสีขาว แต่ห้องที่วินพูดตอนแรกเนี่ยก็จะเป็นห้องสีแดงนะคะ ทุกคนก็จะเป็นที่ที่ค่อนข้าง private คือจะแยกออกมาจากบริเวณตัวคานะคือปกติคนก็จะเดินตรงนะ อันนี้เรามาทางซ้ายที่เพิ่งเปิดเลยแล้วก็บริเวณนี้ก็คือมีเจ้าหน้าที่ที่กำลังมาเริ่มขุดหาวัตถุโบราณอะไรอย่างนี้ด้วย และด้านหลังของอ๋อมนะคะ ก็คือด้วงสแกลลอปนะคะ มีความสำคัญไงคะที่รัก
ก็คือเขาจะขึ้นมาพร้อมกับพระอาทิตย์นะ ก็เป็นสัญลักษณ์แห่งการโชคดี ก็จะเห็นว่าคนเดินวนเขามีความเชื่อว่าเดินวน7รอบแล้วจะสมหวัง
7 รอบ
เดี๋ยวเราไปเดินวนกัน
ใช่ก็ขอพรกันนะคะ เดี๋ยวเรามาขอพรให้เผื่อเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วก็ขอพรไปพร้อมๆกันนะคะ พวกเราอยู่บนเรือเฟลูกะนะคะ เป็นเรือท้องถิ่นที่อียิปต์นั่นเอง เรามาล่องที่ลักซอร์นะทุกคนตอนนี้แนะนำให้มาช่วงประมาณ5:30
ใช่
6 โมงเนาะแบบนี้คือกำลังดีเลย เพราะเราจะได้เห็น sunset นะคะ แล้วก็ให้ความรู้กันนิดหน่อยนะคะ แม่น้ำไนล์คือแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลก 6,700 กว่า
ถูกต้องนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นอเมซอนโฮวันซีแยงซีโฮวันซาฟนะครับ แล้วก็มิสซิสซิปปีประมาณ 6,000 นิดๆ
มิสซิสซิปปี แม่น้ำไนล์เนี่ยผ่านทั้งหมด 11 ประเทศเลยค่ะทุกคน
เนาะเขาบอกว่าที่เนี่ยเมื่อก่อนมี 2 อย่างก็มีจระเข้เป็น crocodile crocodile ก็จะตัวใหญ่มาก อันนี้จู่โจมคนก็ความยาวสูงสุด 7-8 เมตรเลยทีเดียว แล้วแต่ปัจจุบันเนี้ยบริเวณนี้จะมีแค่ alligator ก็คือเป็นจระเข้จิ๋วก็ประมาณเมตรหนึ่งนั่นจิ๋วเขา
Alligator ซึ่งอันนี้เขาไม่ทำอะไรคน
หนีเจอแล้วหนี
คนหนีคน เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศกันค่ะ น่ารักมากทุกคนเรือลำนี้เขาเป็นแบบท้องถิ่นมากๆเลยคน local แล้วเขามีชามาเสิร์ฟนะคะ มีดนตรีเล็กๆน้อยๆให้เราร่วมสนุกเนาะระหว่างอยู่บนแม่น้ำไนล์เป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
Yeah เหนื่อย
คนแนะนำนะคะ
ใช่ ครับผม
จากลักซอร์นะคะ เราบินกลับมาที่ไคโรแล้วทุกคน แล้วก็ที่นี่คือที่เดิมที่วันแรกเรามาถึงนะคะ แต่เราไม่ได้ถ่าย ที่นี่คือ Civilization Museum เพราะว่ากลับมาใหม่เพราะอะไร คุณแม่ดิฉันนะคะ อยากจะมาเห็นมัมมี่ที่เป็นรามเสสที่ 2 อีกรอบหนึ่งนะคะคืออยากเห็นชัดๆ เพราะว่าทุกที่ที่เราไปคือเกี่ยวข้องกับรามเสสที่ 2 เกือบทั้งหมด เพราะฉะนั้นทุกคนที่มาที่นี่นะคะ ให้ดูมัมมี่รามเสสที่ 2 ให้ดีเลย ว่าเป็นแบบไหนนะคะ หน้าตาเป็นยังไงนะคะ อย่างที่บอกว่าที่นี่มีมัมมี่ถึง 24 พระองค์เลยนะคะ ทุกคนยังไงถ้ามาที่นี่ก็ต้องมานะคะ แต่ว่าอ๋อมจะไม่ลงไปนะ ให้แม่ลงไปกับพี่โตอีกรอบเดี๋ยวจะนั่งรอที่คาเฟ่เพราะฉะนั้นถ้าใครมาอย่าลืมมาที่ Civilization Museum กันด้วยนะคะ นี่คือภายในนะคะ ถ่ายรูปไม่ได้นะ เพราะฉะนั้นอยากดูไปหาดูใน Google กันเอง เดี๋ยวไปรอที่คาเฟ่นะจ๊ะ Enjoy เข้าไปทางนี้นะคะค่ะวิวบริเวณคาเฟ่สวยมากๆ
อ๋อเพราะนี่เป็นเวลา 10:30ค่ะ
ทำไมวันนี้คนไม่เยอะรู้ไหม เพราะวันนี้วันศุกร์คือเป็นวันที่ทุกคนเขาจะละหมาดใหญ่กันนะคะ รถก็จะโล่ง เห็นเราไหมจ๊ะ
For the what for the drink
Thank you, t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 hank you. All the best, brother.
Take care นะ take care take care นะ
ขอบคุณค่ะเชฟหมู ทุกคนคะพวกเราเดินทางกลับแล้วนะคะ หวังว่าจะชอบคลิปนี้กัน แล้วก็ครั้งหนึ่งในชีวิตแนะนำว่าควรมาเที่ยวอียิปต์เนาะ
ดีกว่าที่คิด
ไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวังค่ะ ถือว่าดีมากนะคะทริปนี้เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์ที่ดีมากๆเนาะก็ไว้เจอกันใหม่นะคะบ๊ายบาย
Smoke on board, but just for clarity, this also includes
.